สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ตอนนี้จะพามาเที่ยวห้องแลบอะไรนะคะ Environmental ค่ะ นี่เราอยู่กับศาสตราจารย์นะ ท่านตัวหน่อยลูก
ฟูแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่แลบสิ่งแวดล้อมนะคะของ
โอ้ my god
สิ่งแวดล้อมของวิศวกรรมศาสตร์
Civil Civil Engineering
Civil ค่ะ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะ
จะตีหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ เราต้องใส่ชุดอะไรคะก่อนเข้าแลบ
เสื้อกาวค่ะ เพื่อความปลอดภัย
เหมือนสาวโรงแรมมากหมอย ค่ะเราต้องใส่เสื้อกาวนะคะ ไม่ใช่ปลอดภัยหรอก
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
มาตั้งแต่หนึ่งทุ่มค่ะตอนนี้
ชะนีเหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
ชะนีไม่ไหวแล้วชะนีอยากกลับ
ตอนนี้นะคะ อาจจะเสียงดังเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากเรากำลังกรองน้ำอยู่ นี่ เสียงดังมากไม่ใช่ดังเล็กน้อย
นี่
หูจะแตกหมดแล้ว
ตันไปหลายอันแล้ว
ตันมาหลายอันแล้ว สภาพกระดาษกรองของเรานะคะ แสดงว่าน้ำสกปรกมากเลย
หลายบาทแล้วนะคะ ขอฟัง
อันเนี้ย แผ่นละเจ็ดสิบบาท ทั้งหมดแล้วกินข้าวได้อาทิตย์หนึ่งพอดี ก็เดี๋ยวพาไปดู รีบพาไปดูอะไรดีเนาะ ค่ะอันนี้ก็ เครื่อง ซี เค เอ็น นะคะอันนี้ รู้จักอะไรบ้างนี้ในห้องแลบ อันนี้ เครื่องชั่ง นี่เครื่องชั่งนะคะ ส่วนอันนั้นเตาอบค่ะอันนี้เตาอบ อันนี้นะคะพออบเสร็จแล้วต้องมาใส่นี้ค่ะ desiccator นะคะ แล้วก็อันนี้ เครื่องทำน้ำกลั่น นะคะ ตอนนี้มันหมดไปแล้ว เราทำนานมากเลยอ่ะ เมื่อไหร่เราจะเสร็จล่ะคะ เมื่อไหร่เราจะเสร็จคะ
อีกนานค่ะ นานมาก รอนานแล้ว
ตอนนี้ประสาทหูกำลังจะเสียไปแล้ว
ชะนีง่วงนอนชะนีเหนื่อย
ปวดหัวมากวันนี้ นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ แต่เราก็ยังทำแลบกันอยู่เนาะ ค่ะก็ ตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมชะตากรรมเยอะแยะเลย ที่มาทำแลบนะคะ เดี๋ยวพาไปดู
ไม่ได้ร้อนเลย
อ่ะ
ดุเดือด
รู้ว่าอยากแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ
บอกชื่อด้วยสิ
เปลี่ยนเสียงเลยนะ
ชื่อยะนะคะ มาอ้อร้อนนั่งหน้าภาคไม่มีอะไรทำ
มาช่วยล้างเครื่องแก้วบ้าง
ช่วยล้างเครื่องแก้วค่ะ ดูหน้าตาสิ
บอกเพื่อนว่ามาทำแลบค่ะเดี๋ยวมานั่งเล่นเฟซอยู่
เออ นี่
มีสองคนนั้น นั่งหน้ารออยู่ค่ะ ไม่สนใจ อะไรกันขึ้นมาแล้ววัน
ไม่รู้ นั่นแหละ ไม่อะไรจะไม่พูดอะไรแล้วใช่ไหมคะ
สวยค่ะ สวยแล้วก็โสดค่ะ สวยแล้วก็โสดค่ะ
ตีสองแน่ๆได้กลับ
สวยและโสดค่ะ
ตีสองเลยได้กลับค่ะตีสอง
สวยแล้วก็โสดค่ะ
น่าเอื่อนมากเลย <laughs> หัวเราะตลกอ่ะ สวยแล้วก็โสดแนะนำอีกสิคะ
สวยแล้วก็โสดค่ะ ติดต่อได้นะคะจากเบอร์ศูนย์แปดสี่
แก้กระเป๋าเขา
เอาจริงอ่ะ
ศูนย์ห้า
สูงไม่ได้
เฮ้ยได้เบอร์จาก
ศูนย์ห้า
<laughs> อันนั้นไม่เกี่ยวค่ะไปแล้วบ๊ายบาย